ผู้ชายเงียบไปนะเรารู้เขามีอีกคนนะครับให้อยากให้เขากลับมาทำไงดีคะนะครับคือถ้ามันต้องดูว่าติดต่อหรือไม่ติดต่อครับถ้ายังติดต่ออันนี้จะต้องใช้สั่งรักกับปลุกเซ็ก การที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับแอบไปมีอีกคนหนึ่งแต่ยังติดต่อกันคุณต้องกระตุ้นหนึ่งคือโดพามีนโดพามีนคืออะไรครับความตื่นเต้นสองคือเอนโดรฟินคือความสุขแต่สิ่งที่เขาไม่เลือกคุณเพราะหนึ่งมันไม่มีความตื่นเต้นและสองเขามองว่าคุณเป็นความทุกข์แต่ในขณะเดียวกันเขามองว่าอีกคนหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นความตื่นเต้นหรือคนเขาเนี่ยเป็นความสุขแล้วมองว่าคุณเป็นความทุกข์คุณต้องมีวิธีการพูดแบบขายฝันถ้าเขาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณหรือมาเจอคุณเลยต่างๆพวกนี้ชีวิตของเขาจะ happy ยังไงมันต้องมีวิธีการพูดขายฝันครับกับสองครับ คุณต้องมีวิธีการทำให้อีกฝ่ายตื่นเต้น นะครับหนึ่งในนั้นคือการมอบของขวัญบางอย่างสูตรนี้มันเป็นสูตรสั่งรักสั่งรักนี่ห้ามใช้เยอะจนเกินไปเพราะยิ่งคุณใช้เยอะเนี่ยอีกฝ่ายพอไม่มีคุณในชีวิตเนี่ยมันเสียความมั่นใจพอมันเสียความมั่นใจมันจะเริ่มเข้าสู่สภาวะซึมเศร้า ถ้าไม่มีคุณเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของสั่งรักคือห้ามใช้เยอะจนเกินไปคุณจำไว้นะครับ สั่งรักคือการทำให้คนอยากได้คุณคนเราเวลาอยากได้อะไรนี่มันจะทำไงครับมันจะรอแต่คุณครับแล้วคนอื่นไม่สามารถมาแทนที่ได้ด้วยนะเพราะมันรอคุณครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่990 บาทครับใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ